ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีสะพานควายนะครับ ซึ่งปัจจุบันสะพานควายก็เจริญมากนะ มีร้านรวงเยอะแยะมากมาย เพราะมีรถไฟฟ้า แต่เมื่อก่อนก็เจริญอยู่นะ ซึ่งเป็นย่านที่เขาเรียกว่าสะพานควาย ซึ่งนายฮ้อยก็มาขายควายกับต่อมาพัฒนานะครับผม เจริญเนี่ย ตลาดด้วยครับผม นอกจากตลาดร้านรวงแล้วสิ่งอย่างหนึ่งที่ดังก็คือโรงหนังยังมีอยู่อีกไหมนะ อ๋อนี่ไงพหลโยธินเธียเตอร์นะครับผมเมื่อก่อนเป็นโรงหนังนะครับผม เนี่ยยังมีป้ายให้เห็นกันอยู่นะ แต่ไม่รู้ยังจะฉายหรือเปล่าน่าจะไม่ละมั้งเพราะปัจจุบันโรงหนังในห้างเยอะแยะมากมาย ส่วนใกล้ๆกันเนี่ยครับผม โรงภาพยนตร์พหลโยธินเธียเตอร์เปลี่ยนหนังใหม่ทุกวันอังคารและวันศุกร์เสียงคมชัดเอ้าเขายังมีฉายอยู่หรอ เมื่อกี้ผมอยู่ฝั่งโน้นนะซึ่งมี EP มีบิ๊กซีนะเดี๋ยวผมจะข้ามฝั่งนี้โดยไฟแดงนะผม ไปดูซิว่าโรงหนังก็ยังอยู่ปะ รอ ซึ่งเราจะเห็นว่าพื้นถนนเขาปรับใหม่แล้วนะ เนี่ยก็ปูใหม่สวยงามเลยล่ะ ซึ่งร้านรวงเก่าๆแก่ๆก็ยังมีในขายหนังสือพิมพ์อะไรก็ยังมีนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่า โรงหนังเขาฉายหรือเปล่า มีโปสเตอร์หนังเต็มเลยอ่ะ อ๋อนี่ไงโรงหนัง อ๋อเนี่ยโรงหนังยังฉายอยู่ อ๋อนี่ไงโรงหนังอยู่ตรงนี้เขายังฉายอยู่นะครับยังมีคนเข้าไปดูอยู่ ซึ่งเมื่อกี้สองป้ายนั้นก็คือโรงหนังเดียวกันแหละเข้ามาในซอยนะผมเนี่ย เข้ามาในซอยตรงนี้ เนี่ยโปสเตอร์เนี่ยครับป้ายเขาเขียนว่า โรงภาพยนตร์พหลโยธินเธียเตอร์สถานที่พักพิงและผ่อนคลายสำหรับคุณ อ๋อยะ แต่ยังคงอยู่ถาวรครับผมกับ สะพานควายนะ เนี่ยครับโรงหนังยังฉายอยู่นะพหลโยธินนะที่ตรงสะพานควายถ้าเพื่อนๆอยากดูหนังนะฮะนี่มาเลยครับผมเนี่ย สะพานควายตรงสถานีครับเดินมานะครับผมเดินมาตามเนี้ยปุ๊บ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 เนี่ยตรงเนี้ยตรงเครื่องไอ้ที่ว่าปิ้นด่วนเข้าไปในซอยเลยครับผม ซึ่งสองป้ายก็มันอยู่ในซอยเลยครับผมเป็นอาคารข้างในครับผม มีคนเฝ้าอยู่ไม่กล้าเข้าไปถามกลัวกลัว ซึ่งข้างลงสถานีก็มีอาหารปักใต้อยู่นะน่าจะอร่อย ร้านนวดก็มีเนาะ ส่วนอีกฝั่งก็ยังเป็นร้านรวงเก่าแก่ที่อยู่ในชุมชนนะ เนี่ย แปลว่าสะพานควายตรงนี้น่าจะเป็น แหล่งที่เจริญนะในยุคหนึ่ง ซึ่งก็บอกว่าสะพานควายก็ชื่อมาจากเมื่อก่อนนายห้อยทมิฬเคยดูปะก็เอาควายมาขายที่พระนครแล้วก็ต้องผ่านสะพาน คลองบางซื่อนะครับก็สร้างสะพานก็เลยเรียกสะพานนั้นว่าสะพานควายเพราะมีควายผ่านไปผ่านมาบ่อยนะครับผม ซึ่งปัจจุบันตึกสูงๆก็มีนะเยอะแยะมากมายเลยครับผม ร้านรวงก็มีเยอะเลยครับผม เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงแยกสะพานควายเลยนะผม ช่างหมิงช่างหมงช่างมิ่งครับผม ซึ่งของขายเยอะเลยนะ แต่เขาไม่ขายของบนฟุตบาทนะริมฟุตบาทก็เลยตั้งขายกันเยอะเลยครับผม นี่กล้วยกล้วย กล้วยก็ไม่แพงนะ ฝรั่งก็เดินเยอะอยู่นะ เราจะเห็นฝรั่งเดินกันเยอะเลยนะ ซึ่งตอนนี้เราก็ผ่านวัดไผ่ตันแล้วนะผม เข้าข้างในนะครับวัด งานเซเว่นนะผม ไปต่อครับผม ร้านรวงเยอะเลยนะครับผม เอาเดินไปทางนี้ไม่ใช่ไปแยกนะครับผม ทางนี้ไปสวนจตุจักรนะครับผม อ้าว ไปเราก็เป็นต่อฟ้ามืดครึ้มละ จะเดินกลับก็ไกลไปกันต่อเลย โอ้โหตึกนี้นี่ พญาอินทรีนะผม สวยใช่ ถึงป้ายนี้สถานีบางซื่อไปข้างในนะผมน่าจะเนี่ยแหละสะพานข้ามคลองบางซื่อตรงนี้แล้วผม ที่เป็นที่มาของสะพานควายนะครับเมื่อก่อนก็ทำเป็น สะพานไม้นะ เพื่อข้ามฝั่งมาฝั่งพระนครตรงนี้แล้วควายเดินผ่านนะซึ่งคนก็จะเห็นควายเดินไปเดินมาบ่อยๆนะผมก็เลยเรียกว่าสะพานควายเพราะนายง้อยสร้างให้ควายผ่านจากฝั่งนู้นนะผมมาจากภาคอีสานมาจากอะไรเนี่ยเอาควายไปขายที่พระนครนะข้ามสะพานตรงนี้แหละครับเป็นแหล่งที่เขาขายควายแล้วก็ทุ่งอะไรสักอย่างแล้วเมื่อก่อนก็เป็นทุ่งนานะตรงนี้ อันนี้คลองบางซื่อนะ คลองที่กั้นระหว่างสะพานควายกับกรุงเทพฝั่งนี้นะผม นี่ ดูสินั่นพานไม้ไผ่หรือเปล่าหรือว่าอะไร รถไฟฟ้าความเจริญเข้ามา ไปเราไปกันต่อ สำหรับคลิปนี้นะครับจบตรงที่สะพานควายตรงนี้นะผมซึ่งเราพาไปดูว่าโรงหนังยังอยู่นะโรงหนังที่สะพานควายหนังควบอะไรพวกนี้ครับผม เนี่ยที่เป็นตำนานนะครับโรงหนังสะพานควายใครเคยดูแล้วคอมเมนต์หน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างผมจะเข้าไปดูก็กลัวนะครับผมก็มีคนเฝ้าอยู่ย่านครับผม ซึ่งก็มีคนเข้าไปนะผมเห็นมีคนเข้าไปแล้วเพื่อนๆคนไหนเคยดูแล้วมาเล่าให้ฟังหน่อยใต้คอมเมนต์นะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนบ๊ายบาย